นี้อ่ะ ครูแหวนจะเริ่ม เฉลยเนื้อหาตั้งแต่เนื้อหาบทที่3นะคะ เนื้อหาบทที่3คนไหนที่ยังไม่ได้เฉลยนะคะ ให้นักเรียนเอาขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาเฉลย แล้วก็ถ่ายรูปลงในอัลบั้มทั้งหมดเลยที่ยังไม่ได้เฉลยนะคะ ส่วนคนไหนที่เฉลยไปแล้ว ก็เสียเวลาทำความเข้าใจมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนคนไหนที่ไม่ได้เข้าฟังในวันนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็มาดูคลิปนี้ย้อนหลังแล้วกันนะคะอ่ะ ไปเรื่องแรก นะคะ เรื่องที่4เรื่องที่4นะคะ จะเป็นในเรื่องของสมบัติและก็วัสดุรอบตัวนะคะ เรื่องนี้นะคะครูแหวนก็คือสอนไปแล้วนะคะอ่ะเรื่องนี้ครูแหวนสอนไปแล้ว โดยเรื่องนี้จะเป็นในเรื่องของการวัตถุที่มีความแข็งนะคะ วัตถุที่มีความแข็ง โดยการเอาวัตถุ2ชนิดมาขัดถูกันใช่ไหมคะ วัตถุที่มีความยืดหยุ่นนะคะ ก็คือเมื่อยืดแล้วต้องกลับคืนสู่สภาพเดิม วัตถุที่นำความร้อนนะคะ วัตถุที่นำความร้อน แล้วก็วัตถุที่ไม่นำความร้อนนะคะนำความร้อนเรียกว่าตัวนำความร้อน ไม่นำความร้อนเรียกว่าฉนวนความร้อนนะคะ แล้วก็เป็นวัตถุที่นำไฟฟ้านะคะนำไฟฟ้าก็คือตัวนำไฟฟ้าจะเป็นพวกเงินทองแดงเหล็กทองคำอลูมิเนียม ส่วนวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้าก็จะเป็นในกลุ่มของพลาสติกยางไม้ผ้ากระดาษแก้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวัตถุที่ นำไฟฟ้าก็คือตัวนำวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้าเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะคะอ่ะโอเค ไปที่เฉลยเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เฉลยเอาขึ้นมานะ ไม่ต้องถ่ายรูปแบบที่ยังไม่เฉลยส่งให้ครูนะคะ เพราะว่าครูไม่รู้เลยว่าเธอทำเรื่องไหนด้วยซ้ำอย่าลืมเขียนหน่วยการเรียนรู้ให้ครูรู้ด้วยนะคะ ข้อแรกค่ะนะคะ สิ่งของในข้อใดทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกัน ข้อนี้ตอบข้อ 4 กระจกใสและเลนส์แว่นขยายนะคะ ซึ่งทำมาจากกระจก
อันนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
นะคะ อะไรนะคะ
อันนี้ทำไปแล้วนี่ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามีหลายคนที่ยังไม่เฉลยนะคะ มีหลายคนที่ยังไม่เฉลยวันนั้น ฉะนั้นคลิปนี้ครูแหวนขอเฉลยไปอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เฉลยนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ข้อใดเรียงลำดับ ความแข็งของวัสดุจากมากไปน้อยนะคะ ก็คือวัตถุที่มีความแข็งมากที่สุดก็คือวัตถุอื่นขูดไม่เกิดรอยก็คือ D ใช่ไหมคะ ลองลงมาเป็น B แล้วก็ C A นะคะ นักเรียนดูจากโจทย์นะคะ ฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 4 นะคะ ต่อไป ข้อที่3ค่ะ วัตถุ A เป็นรอยเมื่อตะปูขูด แต่ว่าถ้าเป็นวัตถุ B ไม่เป็นรอย แสดงว่า มันต้องมีความอ่อนใช่ไหมคะ และก็ B ต้องแข็งกว่า นั่นคือข้อนี้ตอบข้อ 4 ค่ะ ก็คือจานพลาสติกแล้วก็แท่งเหล็กนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ เขาบอกว่าสภาพยืดหยุ่น A ใช้นิ้วกดเมื่อปล่อยกลับคืนสู่สภาพเดิม B ใช้นิ้วกดเมื่อปล่อยไม่กลับค่ะอยู่สภาพเป็นบุ๋มเลยฉะนั้นข้อ4ตอบข้อ2ก็คือลูกโป่งกับดินน้ำมันเพราะว่าลูกโป่งกดแล้วก็หายใช่ไหมคะแต่ว่าดินน้ำมันนักเรียนไปกดแล้วเป็นไงคะไม่กลับคืนสู่สภาพเดิมนะเป็นรอยบุ๋มเลยนะคะ ต่อไปข้อ5ค่ะเด็กชาย C ใช้ปลายนิ้วกดลงไปฟองน้ำเพราะว่าฟองน้ำมันบุ๋ม พอเอามือออกมันก็กลับคืนสู่สภาพเดิมนี่คือคุณสมบัติความยืดหยุ่นนะคะข้อ5ตอบข้อ1นะคะ ต่อไปข้อ6เขาจำแนกออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือเหล็กทองแดงเงินกลุ่มที่2ไม้กระเบื้องพลาสติกง่ายๆค่ะข้อนี้ตอบข้อ4ก็คือการนำความร้อนนะคะการนำความร้อนนะคะเนื่องจากว่ากลุ่มที่1คือวัตถุที่นำความร้อนและกลุ่มที่2คือฉนวนความร้อนก็คือไม่นำความร้อนนั่นเองค่ะต่อไปข้อ7ค่ะเขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องข้อ 1A ผ้ากระดาษแก้วนำเป็นตัวนำไฟฟ้าไม่ใช่แน่นอนผ้ากระดาษแก้วเป็นวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้าก็คือเป็นฉนวนไฟฟ้า ข้อ B ค่ะวัตถุที่ยอมให้กระแสความร้อนไหลผ่านเรียกว่าตัวนำถูกต้องค่ะ ด้ามจับกระทะเป็นฉนวนถูกต้องค่ะฉนวนก็คือเป็นวัตถุที่ไม่นำความร้อนฉะนั้นข้อ7จึงตอบข้อ2เพราะว่า B กับ C กล่าวถูกต้องค่ะ ข้อ8ค่ะวัตถุข้อใดเป็นตัวนำไฟฟ้าทั้งหมดนะคะข้อนี้ง่ายมากเงินอลูมิเนียมทองคำนะคะเป็นวัตถุที่นำไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปข้อ9ค่ะ ข้อใดกล่าวถึงการนำวัสดุมาใช้ประโยชน์ไม่เหมาะสมข้อนี้ตอบอ่านโจทย์ข้อแรกเจอตอบได้เลยเหล็กใช้ทำหูหม้อเอาเหล็กมาทำหูหม้อได้ไหมไม่ได้เธอจะจับอะไรล่ะหูหม้อมันต้องทำจากพลาสติกใช่ไหมคะถ้าเอาหูหม้อใช้เหล็กทำก็คือจับไม่มีที่จับเลยร้อนมากเลยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ทำไมเราต้องเอายางสายไฟหุ้มด้วยยางใช่ไหมคะต้องใช้ยางในการหุ้มสายไฟเพราะว่ายางเนี้ยเป็นวัตถุฉนวนไฟฟ้าก็คือมันไม่นำไฟฟ้าใช่ไหมคะเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟดูดนั่นเองนะคะอันนี้คือตอบข้อ2สำหรับข้อ10นะคะโอเค นะคะเฉลยเสร็จแล้วนะในเรื่องของ อะไรคะวัสดุรอบตัวนะคะวัสดุรอบตัวนะใครได้เท่าไหร่นะคะก็ตรวจแล้วก็ถ่ายรูปลงในอัลบั้มนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการเฉลยในเรื่องของบทที่ บทที่5นะคะบทที่5ขอไปบทที่5ก่อน ในเรื่องของสสารรอบตัวนะคะใครที่ยังไม่ได้เฉลยบทที่5นะคะนักเรียนเตรียมเฉลยเลยนะคะบทที่5จะเป็นสสารรอบตัวนักเรียนคะสสารรอบตัวเราเนี่ยก็คือมีสถานะอยู่3สถานะ ก็คือมีของแข็งของเหลวแล้วก็น้ำนะคะอันนี้ของแข็งของเหลวแล้วก็น้ำนะคะลักษณะถ้าเป็นของแข็งเขาจะอยู่รวมกันแบบชิดเลยนะคะก็คือไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างและปริมาตรคงที่ ถ้าเป็นของเหลวนักเรียนคะ รูปร่างของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะแล้วก็อะไรคะ ปริมาตรของเขาจะเป็นไงคะคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่รูปร่างเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเป็นในกลุ่มของแก๊สนะคะทั้งรูปร่างและปริมาตรของเขาเป็นไงคะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะโอเคนะคะอันนี้คือสสารนะคะ ทีนี้ครูแหวนจะ ให้นักเรียนนะคะในเรื่องของนะคะ เฉลยนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่5สสารรอบตัวไปที่ข้อแรกค่ะ เขาบอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนักเรียนจำไว้เลยนะคะสสารเป็นสิ่งที่มีมวลมีน้ำหนักและต้องการที่อยู่นะคะข้อแรกสสารเป็นสิ่งที่มีมวลถูกต้องสสารต้องการที่อยู่ถูกต้องนะคะ สสารต้องการที่อยู่นะคะ แล้วก็สสารมี3สถานะคือของแข็งของเหลวและแก๊สข้อนี้ข้อที่กล่าวถูกต้องคือข้อ B กับข้อ C นะคะ สสารA ไม่ถูกนะคะเขาบอกว่าสสารเป็นสิ่งที่ไม่มีมวลไม่ใช่เพราะอย่างที่ขวนบอกคือสสารมีมวลมีน้ำหนักและต้องการที่อยู่ฉะนั้นข้อ A กล่าวไม่ถูกต้องนะคะข้อที่ถูกของข้อ1คือข้อ2คือ B กับ C นะคะ ต่อไปข้อ3ค่ะข้อ2ค่ะ ข้อใดมีสถานะของสสารเหมือนกันทั้งหมด ข้อนี้ตอบข้อ1ลูกเหม็นเกลือแป้งมันลูกเหม็นเป็นของแข็งเกลือเป็นของแข็งแป้งมันเป็นของแข็งซึ่งอยู่ในสถานะเดียวกันทั้งหมด ข้อ2แอลกอฮอล์ น้ำมันพืชแล้วก็สเปรย์นะคะสเปรย์มันเป็นแก๊สนะคะแอลกอฮอล์กับน้ำมันพืชเป็นของเหลวน้ำตาลทรายเป็นของแข็งน้ำส้มสายชูเป็นของเหลวน้ำปลาเป็นของเหลวข้อ4น้ำในแม่น้ำเป็นของเหลวแก๊สเป็นอะไรคะของเป็นแก๊สใช่ไหมคะข้าวเปลือกเป็นของแข็งฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ2ค่ะ ต่อไปข้อ3เขาบอกว่าสาร W มีช่องว่างอนุภาคมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะแต่ปริมาตรคงที่อ่านโจทย์รู้เลยว่าอยู่ในสถานะของของเหลวนะคะเพราะว่าของเหลวก็คือรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะแต่ปริมาตรคงที่ฉะนั้นข้อนี้หาของเหลวค่ะเกลือของแข็งแป้งสาลีของแข็งซีอิ๊วขาวของเหลวน้ำตาลทรายของแข็งฉะนั้นข้อนี้ที่เป็นของเหลวมีข้อเดียวคือข้อ3ซีอิ๊วขาวค่ะ ต่อไป ข้อที่4นะคะเขามีโจทย์ให้ดังภาพนะคะทีนี้เขาก็เลยถาม A เขาเลยถามว่า A B C คืออะไรจากที่นักเรียนดูโจทย์ A ต้องเป็นอะไรคะแก๊ส B คือของแข็งและ C คือของเหลวมาไล่ค่ะ A เป็นแก๊สคือข้อ2ไอน้ำ B เป็นอะไรคะของแข็งลูกเทนนิสและ C เป็นน้ำมันพืชนะคะข้อ4จึงตอบข้อ2นะคะ ต่อไปข้อ5ค่ะการจัดจำแนกสสารเราใช้เกณฑ์ในข้อใดเกณฑ์ที่เราใช้ในการจำแนกคือสถานะนะคะซึ่งสสารมีสถานะทั้งหมด3สถานะก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ ต่อไปข้อ6นะคะข้อใดกล่าวถึงสมบัติของของแข็งได้ถูกต้องนะคะ สมบัติของของแข็งนะคะก็คืออะไรคะมีรูปร่างและปริมาตรคงตัวไม่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะอันนี้คือคุณสมบัติของของแข็งนะคะต่อไปนักเรียนไปดูโจทย์กขค กไก่เป็นอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนดูโจทย์นะคะภาพกอคือแก๊สภาพขอคือของเหลวและภาพคอควายคือของแข็งใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเอามาเรียงหา ข้อที่ถูกของข้อ7ก็คือสถานะข้อ4นะคะจากภาพนักเรียนจะเห็นว่าภาพกอคือแก๊สภาพขอคือของเหลวและภาพคอควายคือของแข็งฉะนั้นข้อ7จึงตอบข้อ4ค่ะ ต่อไปไปที่ข้อ8ดูภาพนะคะเขาถามว่าสสารข้อใดเรียงอนุภาพเหมือนข้อคอควายคอควายคือของแข็งไปดูซิอะไรบ้างที่เป็นของแข็งหมอกเป็นของเหลวสบู่เหลวก็เป็นของเหลวก้อนน้ำแข็งเป็นของแข็งน้ำส้มสายชูเป็นของเหลวฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกคือข้อ3นะคะข้อ8จึงตอบข้อ3ค่ะ ต่อไปข้อ9นะคะเครื่องมือในการใช้วัดค่ามวลนะคะข้อนี้ก็คือเครื่องชั่ง2แขนนะคะก็คือมันจะมีเครื่องชั่งมันจะมี2ข้างใช่ไหมคะวัดมวลได้นะคะเอาลูกโป่งไปใส่ฝั่งหนึ่ง มีลมฝั่งหนึ่งไม่มีลมฝั่งที่ไม่มีลมมันก็จะตกใช่ไหมคะฝั่งที่มีลมมันก็จะขึ้นเพราะว่ามันมีน้ำหนักมากกว่านั่นเองนะคะต่อไปข้อสุดท้ายในเรื่องของสสารนะคะ เขาบอกว่าเด็กชายดีเนี่ยทำการทดลองโดยเอาก้อนหินมัดกับเชือกแล้วหย่อนลงในถ้วยนะถ้วยเบาๆนะคะเดี๋ยวนะ ถ้วยยูเรกาเบาๆจากนั้นนะคะนักเรียนคะเราใช้บีเกอร์นะคะโยเอามาลองหยดน้ำนะคะเขาบอกว่าเป็นการทดลองเรื่องอะไรก็คือปริมาตรของหินนั่นเองถ้าน้ำออกมาเยอะแสดงว่าอะไรคะปริมาตรในนั้นมันก็คือมีอะไรคะมีน้อยใช่ไหมคะอันนี้คือในการวัดปริมาตรนะคะปริมาตรก็คือที่อยู่นั่นแหละนะคะหรือช่องว่างปริมาณที่อยู่นั่นเองนะคะ โอเค10ข้อเฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของ สสารรอบตัวเรานะคะ คนไหนที่ยังไม่เฉลยนะคะ เฉลยให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปลงในอัลบั้มนะคะ ขออนุญาต stop share นะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปในเรื่องของแรงแล้วก็การเคลื่อนที่นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ค่ะ แรงและการเคลื่อนที่นะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้เฉลยให้นักเรียนเฉลยไปพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนของแรงและการเคลื่อนที่อย่างที่นักเรียนรู้อยู่แล้วว่าคนที่เป็นคนคิดค้นก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันเขาบอกว่าเขาไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลเป็นไงคะ โอ้โห แค่นั่งต้นแอปเปิลแอปเปิลหล่น โอ้ทำไมแอปเปิลไม่ลอยอ่ะนะเขาแสดงว่าโอ้แสดงว่าโลกของเรามีแรงโน้มถ่วงแน่นอนเลย คิดทฤษฎีได้เลยค่ะซิกมา F เท่ากับ ma นะคะก็คือ แรงนะคะหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าโลกของเราเนี่ยมีแรงโน้มถ่วงเพราะว่าแกนกลางของเราของโลกเนี่ยประกอบไปด้วยเหล็กแล้วก็นิกเกิลใช่ไหมคะซึ่งเขาบอกว่าแกนกลางของโลกเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับว่าแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่ในการดึงดูดวัตถุต่างๆเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกนักเรียนคะถ้านักเรียนไปอยู่บนดวงจันทร์นักเรียนจะมีน้ำหนักเพียงแค่เท่าไหร่คะ1เท่านะคะมีแรงเท่ากับ1นะคะมีแรงดวงจันทร์จะมีแรงดึงดูดน้อยกว่าโลก6เท่า ถ้าเขาบอกว่าน้อยกว่าโลก6เท่าเปรียบเสมือนน้ำหนักเราอยู่บนโลกเราหนักเท่าไหร่ เราหนักอยู่ที่6นิวตันเราไปชั่งบนดวงจันทร์เราจะหนักเพียงแค่1นิวตันนะคะอันนี้คือเขาเรียกว่า เปรียบเทียบแรงโน้มถ่วงระหว่างดวงจันทร์กับโลกนะคะ นอกจากนี้มันจะมีแรงนะคะแรงผลักกับแรงดึงนะคะแล้วก็ผลลัพธ์เขาเรียกว่าแรงลับซึ่งครูแหวนให้นักเรียนทำข้อสอบไปแล้วนะคะดูลูกศรค่ะหัวลูกศรจะเป็นการบอกแรงได้ดีนะคะถ้าหัวลูกศรนะคะไปในทิศทางเดียวกันให้นักเรียนเอาตัวเลขมาบวกกันแต่ลูกศรไป คนละทิศกันนะคะหัวลูกศรคนละทิศกันนะถ้ามันเอามาชนกันอย่างนี้ก็แสดงว่ามันคนละทิศแล้วใช่ไหมก็ให้นักเรียนเอามา อะไรคะลบกันนั่นเองนะ ต่อไปไปเฉลยในเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่นะคะแรงและการเคลื่อนที่ไปข้อแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าวัตถุชนิดทุกชนิดอยู่บนโลกเมื่อปล่อยให้ตกอย่างอิสระจะมีทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวโลกเสมอเนื่องจากแรงอะไรข้อนี้ง่ายมากคือแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองโลกเรามีแรงโน้มถ่วงนะคะก็คือทุกอย่างจะดึงเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกนะคะแกนโลกนะคะก็อยู่ที่ไม่ใช่สิแกนโลกเปรียบเสมือนกับแกนแม่เหล็กขนาดใหญ่นั่นเองนะต่อไปข้อ2ค่ะ การเคลื่อนที่ในข้อใดมีทิศทางตรงกันข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะก็คือการเดินขึ้นบันไดนั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าการที่เราเดินขึ้นบันไดนะคะเป็นการที่เขาเรียกว่าเปรียบเสมือนกับหนีแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะคะเหมือนกับที่เราหนีแรงโน้มถ่วงเนาะเพราะว่าถ้าเราเดินลงบันไดนักเรียนคะเดินง่ายมากนะคะเดินง่ายมากเพราะว่าอะไรมันเป็นการ ไม่มีแรงมาดึงเราอะเราเดินตามแรงโน้มถ่วงอะลูกแต่ถ้าเราเดิน ขึ้นบันไดเขาเรียกว่าเราเดินหนีแรงโน้มถ่วงนะเมื่อเราเดินหนีแรงโน้มถ่วงเราก็จะเป็นไงคะรู้สึกโอ้โหเหนื่อยจังเลยเนี่ยกว่าจะเดินขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นได้เนี่ยนะคะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขออนุญาต โอเคชาร์จแบตนะคะพอดีแบตจะหมดเนาะต่อไปไปดูที่ข้อ3ค่ะลูกนะไปดูที่ข้อ3ข้อ3ก็บอกว่านักวิทยาศาสตร์ท่านใดเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงบอกไปแล้วก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองเป็นคนค้นพบนะคะข้อ3จึงตอบข้อ4ค่ะ ต่อไปไปที่ข้อ4นะคะเขาบอกว่าทดลองปล่อยวัตถุ3ชนิดคือลูกบอลลูกตะกร้อลูกเปตองลงสู่พื้นนักเรียนคะข้อใดคือทิศทางการเคลื่อนที่ข้อนี้ง่ายมากคือข้อ1นะคะก็คือเคลื่อนที่ลงเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกนะคะ ต่อไปข้อ5ค่ะ จากภาพเขาบอกว่าเป็นเครื่องชั่งสปริงใช่ไหมคะใช้วัดน้ำหนักของวัตถุเขาบอกว่าอยากทราบว่าหน่วยที่ใช้วัดน้ำหนักของวัตถุคือข้อใดนะคะก็คือหน่วยเป็นนิวตันนะคะตัว N ใหญ่นะคะเป็นนิวตัน ต่อไปข้อ6ค่ะ จากตารางนะคะน้ำหนักของวัตถุที่ใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะเขาบอกว่าเรียงลำดับดูซิโอข้อนี้นักเรียนง่ายมากนักเรียนก็ดูข้างหลังน้ำหนักมันใช่ไหมลูกนะโดยถ้าเป็นกิโลกรัมก็คือหนักมากกว่ากรัมเพราะว่า 1,000 กรัมเท่ากับ1กิโลกรัมใช่ไหมคะฉะนั้นเรียงเลยข้อนี้ตอบข้อ 3A มากกว่า C C มากกว่า B และ B boy มากกว่า D dog นะคะฉะนั้นข้อ6ตอบข้อ3ค่ะ ข้อ7ค่ะวัตถุ A นะคะน้ำหนัก60นิวตันถ้าไปชั่งบนดวงจันทร์ต้องหนักเท่าไหร่คะก็คือ10นิวตันเพราะว่าอะไรคะหนักน้อยกว่า6เท่านั่นเองนะคะบนดวงจันทร์จะหนักน้อยกว่า6เท่านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะไปที่ข้อ8นะคะ ข้อ8การกระทำในข้อใดไม่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ก็คือผลักกำแพงเพราะว่าผลักกำแพงมันไม่เคลื่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะรถเข็นก็เคลื่อนกล่องกระดาษก็เคลื่อนแม้กระทั่งผลักหน้าต่างออกยังเคลื่อนเลยเนาะต่อไปข้อ9นะคะนักเรียน มันมีวัตถุอยู่4วัตถุบรรจุทรายนะคะซึ่ง4ถุงบรรจุดังนี้นะคะ บรรจุ2 2/4เต็มถุง3/4และ1/4เขาบอกว่าข้อใดที่ออกแรงในการลากน้อยที่สุดลากน้อยที่สุดก็แสดงว่าวัตถุมันเบามากที่สุดใช่ไหมคะ ก็เปรียบเทียบข้อแรกใส่2ถุงข้อ2ใส่อะไรคะทุกถุงเลยเต็มถุงเลยข้อ3ใส่3แต่ข้อ4ใส่เพียงแค่1ถุงเอง1/4ไงนะคะฉะนั้นแล้วนะคะข้อที่ใส่น้อยที่สุดก็คือข้อ4นะคะแล้วข้อสุดท้ายค่ะในเรื่องของแรงนะคะปัจจัยในข้อใดไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะมวลส่งนะถ้ามวลมากก็เคลื่อนที่ได้น้อยมวลน้อยก็เคลื่อนที่ได้มากใช่ไหมคะแรงส่งผลค่ะออกแรงมากดึงคนเดียวก็หนักดึงเนี่ยหลายๆคนก็เบาใช่ไหมคะ ทิศทางการเคลื่อนที่ไม่ส่งผลค่ะ นะความฝืดของผิวส่งผลนะคะเช่นถ้าผิวเรียบก็เคลื่อนที่ได้ง่ายใช่ไหมคะแต่ถ้าผิวขรุขระโอ้โหก็เคลื่อนที่ได้ยากนะคะฉะนั้นข้อที่ไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะก็คือข้อ3นะคะข้อ10จึงตอบข้อ3นะ ต่อไปขออนุญาต stop share นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่นะคะ เมื่อสักครู่นี้จะเป็นในเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนักเรียนแป๊บหนึ่งนะคะกำลังมา โอเคมาแล้วนะคะ นักเรียนได้ยินเสียงครูไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเค
ได้ยินค่ะ
ต่อไปนะคะจะไปในเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่7นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่7ก็คือแสงและตัวกลางของแสงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้สั่งเลยค่ะครูแสง
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้คือเนื่องจากว่าส่งน้อยนะคะครูแหวนจะอธิบายแค่เนื้อหาแต่ข้อสอบวันนี้ยังไม่เฉลยนะคะเดี๋ยวครูแหวนจะส่งให้ทำอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สำหรับ อะไรลูก โอเคนะคะ สำหรับในเรื่องของแสงและตัวกลางของแสงนะคะวันนี้ครูแหวนขออธิบายเนื้อหาก่อนนะ มาแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของแสงและตัวกลางของแสง วันนี้นะคะครูแหวนจะให้นักเรียนทำข้อสอบนะคะ แต่ก่อนทำเดี๋ยวเฉลยก่อน วันนี้นักเรียนจะได้ทำ2เรื่องนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะเฉลยสัปดาห์ละ2เรื่องนะคะ 6/3 นะคะ คนไหนที่ทำแล้วก็ไปทำหน่วยการเรียนรู้ที่8นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะส่งให้วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะนะคะ ส่วนห้อง2ยังไม่ทำห้อง2จะได้ทำ2เรื่อง ก็คือตัวกลางของแสงและ หน่วยการเรียนรู้ที่8ระบบสุริยะนะคะ นักเรียนได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ยินค่ะ
ขออนุญาตสอนแบบคร่าวๆนะคะ นักเรียนคะตัวกลางของแสงนะคะ จะมีแค่3ประเภทนะคะ ก็คือตัวกลางโปร่งใสโปร่งแสงและทึบแสงนะคะ นักเรียนไปดูตัวกลางแรกค่ะ ตัวกลางแรกเป็นตัวกลางโปร่งใสนะคะ โปร่งใสก็จะเป็นพวกแก้วน้ำกระจกใสนะคะ แก้วใสพลาสติกใสพวกนี้คำว่าโปร่งใสคือนักเรียนสามารถมองเห็นวัตถุได้ 100% นะคะ ได้ 100%
ครับครับ
ค่ะ ว่าไงคะ
ดวงกลางโปร่งแสงอะครับ มองเห็นวัตถุได้100%หรือมอง ผ่านวัตถุได้100%ครับ
มองผ่านวัตถุได้ 100% และสามารถมองเห็นวัตถุอีกวัตถุหนึ่งได้ 100% นะคะ ได้ชัดเจน เช่นนักเรียนเอา พลาสติกใสเนี่ยมาวางแล้วเอากล่องนมวางไว้ข้างหลังพลาสติกใส นักเรียนสามารถมองเห็นกล่องนมได้ อันนั้นเขาเรียกว่าวัตถุโปร่งใสนะคะ แต่วัตถุโปร่งแสงคือวัตถุที่นักเรียนมองเห็นวัตถุได้ไม่ 100% อาจจะ 30% อาจจะ 50% อาจจะ 80% ขึ้นอยู่กับวัตถุนั้นนะคะ เช่นกระจกฝ้า ขวดพลาสติกขุ่น หรือว่ากระดาษแก้วสีนะคะ ส่วนวัตถุโปร่งวัตถุทึบแสง คือนักเรียนมองไม่เห็นวัตถุเลย วัตถุทึบแสงคือวัตถุที่นักเรียนมองไม่เห็นเลยนะคะ เช่นไม้ อิฐ กำแพง แผ่นเหล็ก พวกนี้นะคะ ก็คือนักเรียนไม่สามารถมองเห็นวัตถุด้านหลังได้เลยนะ ฉะนั้นวัตถุนะคะ จะมีอยู่3ตัวกลางของวัตถุมี3ประเภทหนึ่งวัตถุโปร่งแสง โปร่งใส แล้วก็ทึบแสงนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ ให้นักเรียนดู จะมีตัวกลางโปร่งใส โปร่งแสงและทึบแสง นักเรียนจะเห็นว่าถ้าโปร่งใส โอ้โห แสงผ่านได้ไงคะ แสงผ่านได้ 100% แสงสามารถผ่านวัตถุนั้นได้ 100% เลย และมองเห็นวัตถุข้างหลังได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นโปร่งแสง บางส่วนผ่านได้ บางส่วนก็ผ่านไม่ได้ ก็อาจจะประมาณ 80% 50% ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุนั้นด้วย ส่วนทึบแสงเป็นไงคะ แสงผ่านไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือวัตถุทึบแสงนะคะ โอเค ขออนุญาต stop share นะคะ สำหรับคาบนี้ครูแหวนจะส่งข้อสอบให้นะคะ ก็คือ2เรื่อง ห้อง3ครูแหวนส่งให้แล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของตัวกลางของแสง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ห้อง2ยังไม่ได้เนาะ ฉะนั้นวันนี้ครูแหวนจะส่งให้ห้อง3อีกเรื่องนึงก็คือ ระบบสุริยะ ส่วนห้อง2จะได้2เรื่องคือตัวกลางของแสงและระบบสุริยะ ถ่ายรูปลงในอัลบั้มนะคะ คาบหน้าเราจะเฉลยกันนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ใครมีคำถามไหมคะ
ไม่มีค่ะ